วันนี้ช่างเป็นวันที่เจิดจรัสท้องฟ้าสีฟ้าและมีเมฆสีขาวที่กำลังล่องลอยอยู่บนฟ้า อากาศแบบนี้แหละที่เหมาะแก่การปิกนิก ว้าว ต้นไม้นี่สูงมากเลย ว้าว พวกนกนี่ก็น่ารัก ว้าว ห้องของท่านเซียนจุนก็สะอาดสะอื้อสะอ้านสะอาด ใช่ไหม น่าจะประมาณนั้นแหละนะ เขาแปลผิด ไม่มีแม้ฝุ่น กระบี่เล่มนี้ พระพุทธรูปแล้วก็ยังกระดาษและพู่กันไม่ใช่ของทั่วไปนี่นา จริงสิ ขอดูหน่อยสิว่าใต้เท้าหมอนจะมีอะไรไม่ดีซ่อนอยู่หรือเปล่า ฮิฮิฮิ ถ้าเป็นผู้ชายจะต้องซ่อนของไม่ดีเอาไว้แน่ เอ๋ นี่มันอะไรกัน ถุงน้ำหอม ไม่นึกเลยว่าคนอย่างเทียนจื้นจะมีมุมมองเหมือนผู้หญิงด้วย แจ๊ก มีคนมา เดี๋ยวนะ เราจะกลัวทำไมกันเนี่ย เรากำลังใช้วิชาล่องหนอยู่นี่นา ไม่เห็นจำเป็นต้องหลบเลย อาหารตาชัดๆ กล้ามเป็นมัดๆ นั่น ผิวนั่น ซิกร่องนั่น 11 นั่น เด็กหนุ่มเครื่องประดับประเทศยังเทียบไม่ติดเลยด้วยซ้ำ ผู้ชายที่เพอร์เฟคขนาดนี้ เคยนอนกับเราแล้ว นึกไม่ถึงเลยจริงๆ เกิดอะไรขึ้น เราคิดมาตลอดว่าเซียนจุนนั้นนิ่งสงบเสมอไม่เจอเรื่องอันใด ส่วนในตอนนี้ถูกความมืดครอบงำนั้นไม่นับ ไม่นึกเลยว่าเขาจะมีมุมที่อ่อนแออยู่เหมือนกัน และดอกไม้นั่นมันมีความหมายอะไรกันแน่ มันหมายถึงอะไรกัน ช่างเถอะช่างเถอะ ไม่เกี่ยวกับเราสักนิด อาศัยจังหวะนี้เขายังไม่ทันรู้ตัว หนีไปก่อนดีกว่า เซียนจุนนี่เขาถูกความมืดครอบงำอีกแล้วหรือ เกิดอะไรขึ้นกัน ไม่ว่าจะฝึกฝนด่านแห่งความยากลำบากก็จะไม่เป็นอะไรแล้วหรือไง จะคิดมากไม่ได้แล้ว ถ้าหากเขาเป็นอะไรไป เราก็ต้องตายเหมือนกัน ค่ายคาถา หัวใจที่ชัดเจน ดังหยกดวงจันทร์ส่องแสงสว่าง ความบริสุทธิ์ข้าผู้ฝึกฝนตน เส้นทางแห่งการเป็นเซียน ห้าหยุนและหกฉี ความอดทน ความยากลำบาก เส้นทางรวมเป็นหนึ่ง สวรรค์และโลก ไฟนั้นค่อยๆดับลง สุดยอดละ เราได้ยินพวกคนรับใช้พูดกันว่า เหยียนหูเซียนจุนคือคนที่มีพรสวรรค์ และมีคนแบบนี้ปรากฏตัวขึ้นในรอบพันปี และเขายังอยู่ในอันดับต้นๆของเซียนหน้าใหม่ เขาเป็นที่รู้จักและยกย่องของผู้คน เขาทั้งสง่าและมีความอดทนสูง และมีความทะเยอทะยานที่จะไม่มีความรัก จากที่เห็นตอนนี้มันถูกต้องจริงๆด้วย มองพอหรือยัง เอ๊ะ